สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพามาเก็บมะเขือเทศสีดานะคะ มะเขือเทศสีดาที่เราปลูกไว้ที่บ้านเช่าชานเมืองโคราชนะคะ ปลูกไว้แค่ 3 ต้นเองนะทุกคน แต่ดูสิคะสุกเต็มต้นไปหมดเลย เดี๋ยววันนี้จะพามาตัดนะคะ อันนี้มีแค่ 3 ต้นนะทุกคน มะเขือเทศสีดาที่เอามาตำส้มตำอะเนาะ แต่ว่าเราไม่มีมะละกอนะคะ เพราะว่ามะละกอของเราปลูกแล้วก็ตายหมดเลย เรามีแต่มะเขือเทศ เราก็จะมาทำการตัดมะเขือเทศเพื่อที่จะเอากลับบ้านแล้วค่ะ เพราะว่าอยู่นี่ไม่ได้ทำอาหารเนาะ เราไม่ได้มีเมนูที่จะทำ เดี๋ยวพามาตัดกันเลยจ้า ดูมะเขือเทศลูกใหญ่ๆโตๆนะคะ ทุกคน มาตัดด้วยกันนะคะ ไปตัดกันเลยจ้า มาเลยค่ะทุกคน เห็นไหมมะเขือเทศมีความดกมากๆเลยนะคะ แล้วตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงกว่าเกือบจะบ่ายโมงนะคะ ที่แรกไม่มีแดดนะทุกคน แต่พอออกมาตัดมะเขือเทศเท่านั้นแหละ แดดมาจากไหนไม่รู้จ้า ร้อนมากๆเลยนะคะ ดูผลมะเขือเทศสิคะทุกคน ลูกใหญ่มากๆเลย นี่นะคะ เป็นการตัดครั้งแรกเลยนะคะ มะเขือเทศ 3 ต้นตรงนี้ เพิ่งจะสุกนะคะ แล้วก็เริ่มทยอยสุกกันเรื่อยๆเลย 3 ต้นกินไม่ทันนะคะ ทุกคนไม่รู้ว่าจะดกไปไหนเนาะ ดกมากๆเลย ตรงนี้มี 3 ต้น แล้วก็จะมีอยู่ตรงบริเวณต้นมะนาวอีกนะคะ ที่กำลังสุกเหมือนกัน แต่ตรงนั้นไม่ดกเท่าตรงนี้นะคะ นี่เลยค่ะทุกคนมาเก็บนะคะ มาช่วยกันเก็บมะเขือเทศนะคะ ดูว่าได้เยอะขนาดไหนนะทุกคนนะ จะกินยังไงให้ทันล่ะคะทีเนี้ย มีเมนูไหนพอจะแนะนำไหมคะ เกี่ยวกับการทำมะเขือเทศที่เอามาประกอบอาหารเนี่ย ใครมีเมนูอะไรเด็ดๆ แนะนำมาได้นะคะ จะได้ลองทำดูสิทุกคน ลูกใหญ่มากๆเลยค่ะ มาค่ะ มาเร็วมาตัดด้วยกันมา สนุกดีนะคะ เป็นผักปลอดสารนะคะ ปลูกปลอดสาร เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเรื่องสารเคมีตกค้าง เราปลูกกินเองนะคะ ทุกคน มาตัดด้วยกันจ้า ดูสิคะทุกคน สนุกสนานในการปลูกผักมากๆ เห็นแล้วก็ประทับใจหลงรักผักตัวเองวันละหลายล้านรอบเลยนะคะ มาค่ะทุกคน มาช่วยตัดหน่อยเลย มาเอาไปกินหน่อยนะคะ ดูสิทุกคน ได้เยอะมากๆเลยค่ะ เห็นไหมล่ะ แค่ 3 ต้นนะเนี่ย แล้วคิดดูนะคะ ถ้า 10 ต้นจะเยอะขนาดไหนเนี่ย ดูสิคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ